บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวด่วนใครยังคงไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดฟังให้ดีรอบนี้เป็นรอบจ่ายซ้ำโอนซ้ำเพียงครั้งเดียวรอบที่สามหากไม่ไปดำเนินการตามนี้แน่นอนค่ะกระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้ท่านเป็นกลุ่มเป้าหมายและถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ประสงค์ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะอดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนหากไม่ทำตามนี้วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและความคืบหน้าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศสามกลุ่มเปราะบางเยียวยาในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเงินใช้จ่ายก่อนสงกรานต์นี้แน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศข่าวดีเดือนเมษายนก็ยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะวันที่ สิบ เมษายนเนี่ยค่ะพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ค่ะสามกลุ่มเปราะบางจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีนะคะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดซึ่งผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาทอายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทอายุ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท สิบแปด ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของกรมกิจการเด็กนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการจ่ายเงินให้กับน้องๆหนูๆนะคะโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองหกร้อยบาทในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะส่วนการจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องรอติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลข่าวสารว่าจะปรับเพิ่มเมื่อไหร่อย่างไรต้องรอให้ทางครม.อนุมัติอีกครั้งหนึ่งถึงจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่ะส่วนอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะในส่วนของกรมบัญชีกลางออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไหนใครที่ยังคงไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทคะตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่ว่าท่านยังคงไม่ได้รับเงินหมื่นเนื่องมาจากสาเหตุว่าไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะกรมบัญชีกลางเขามีการแจ้งเตือนออกมาแล้วนะคะว่าหากพ้นกำหนดในการจ่ายเงินโอนซ้ำครั้งที่สามตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดค่ะเดี๋ยวเรามาตามค่ะนะคะกระทรวงการคลังฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปซึ่งทางกระทรวงการคลังมีการจ่ายซ้ำไปแล้วนะคะและปรากฏว่าโอนเงินไม่สำเร็จในรอบที่สองเนี่ย สามหมื่นหกพัน กว่าราย แล้วก็รอบสามจะมีการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพียงครั้งเดียวเท่านั้น จึงฝากให้พี่น้องประชาชนนะคะ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าไปตรวจสอบผลการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐโดยหากปรากฏว่าโอนเงินไม่สำเร็จให้ประชาชนเร่งติดต่อธนาคารเพื่อดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนประชาชนท่านไหนที่เคยผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้แล้ว ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินให้ไปติดต่อธนาคารเหมือนกัน อาจจะมาจากสาเหตุบัญชีถูกปิด บัญชีโดนอายัด บัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ไปดำเนินการแก้ไขบัญชีพร้อมเพย์ตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีการจ่ายเงินโอนซ้ำค่ะ ครั้งที่สาม รอบสุดท้าย ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย เมื่อพ้นกำหนดในการจ่ายเงินโอนซ้ำครั้งที่สาม กระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์ในการรับเงินภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ไปดำเนินการให้เรียบร้อย นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ